นี่ อืม อ่ะอันนี้ตั๊กแตนบุกราชบุรีตั๊กแตนเจอเลยคิดถึงโมเลวแก้มคิดถึงแก้มเหมือนกัน เจอตั๊กแตนโยโย่ ชื่อตั๊กแตนโยโย่ทุกคน นี่ไม่ต้องมองพ่อนะครับพ่อนี่กินแน่ ไอโก้มันร้อง
เดี๋ยวเอาน่องนี้ไปให้มันฉีกเอาเนื้อออก ไปให้แม่โยนให้มันกิน เนี่ยฉีกเอาเนื้อกองให้เขา
แม่หมายบอกดำดง2 วัน
กระดูกโยนให้มัน
อ๋อ ไปถึงวันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ใช่โอ้
พรุ่งนี้ดำดงเนี่ย
เอาเนื้อกองไว้
โอ้ยนางทำกับข้าวอร่อยมาก จริง นี่ อันนี้ก็คือหมูทอดของยานาง
เป็นอะ
เมื่อไรไปให้โพ่
ทำไม่เอาใส่อิ่ม
กินเนี้ย
ฮะ
มันกินขึ้นเชียง
ไหนพ่อ
อีกหน่อย
ก็ พ่อไหนพ่อ
เฟม
ก็ ไม่มี
อ่ะมันก็มันเอกอยู่เลย ก็
ก็ ไหนอะ
เดินมาไหนแล้ว มีคนเล่นแล้วเดินหนีไปไหนแล้ว หายัง
แต่ว่าเราก็เดิน
เอาน้ำหวานมาละ น้ำหวานให้ยาถุงหนึ่งจะเอาลูกเอา
อ๋อน้ำมานะเหรอเอาอังคณา
แล้วบอกก็มี
อังคณามีสีเขียวป่ะแม่
มี
เอาสีเขียว เต็ม อุ้ยพี่พลส่งรูปมาแล้วสวย วันนี้ใครอยู่แถวบ้านโป่งมั้งจ๊ะ พี่ทุกคน ตอนนี้น้องได้10ไปนะเราไปกันต่อได้นะทุกคนเพิ่มเติมกันได้เรื่อยๆนะจ๊ะ พี่ทุกคน เออ เกม
เดี๋ยวไอติมไปอยู่ข้างท่อมันคงไม่สนมั้ง
มีเชือกก็ละเดี๋ยวน่าจะไม่มันไม่ซนหรอกแต่ว่า ไม่ในรถน่าจะมีเชือกอยู่
เออ
ก็ต้องเอามันไปด้วยแหละไม่มีใครอยู่บ้าน
ก็ได้ นั่งข้างรถนุ่นได้ไหม เพราะ
ได้
ต้องดูเขาจอดตรงไหนเลย
ไม่ต้องดูที่จอด นั่งข้างเวทีดีกว่าจะได้ดูได้
ไอติมมันจะได้อยู่ข้างพ่อได้
สวัสดีค่ะ